สวัสดีครับทุกคนนะครับ ช่วงบ่ายๆเย็นๆอย่างนี้นะฮะ มาทานอาหารด้วยกันนะครับวันนี้ได้อาหารสุดพิเศษนะครับ จากเชสเตอร์วันนี้ นะฮะ กินข้าวยำไก่แซ่บนะครับ นะได้สิทธิพิเศษจากบริษัท Grab นะครับ เป็นสิทธิประโยชน์สำหรับ Grab ฮีโร่นะฮะ ได้อาหาร ชุดสุดคุ้มนะครับอิ่มสุดคุ้ม นะครับจากเชสเตอร์ นะครับแต่อาหารที่เชสเตอร์นะครับวันนี้มาดูนะครับ ชุดสุดคุ้มนะน่าทานไหมฮะ อ่าน่า น่าทานมากครับ อิ่มอร่อยสุดคุ้มนะจากเชสเตอร์ ได้สิทธิประโยชน์นะครับจากบริษัท Grab นะครับได้มาทานอาหารนะฮะมาทานอาหารด้วยกันครับทุกคน นะครับวันนี้นะฮะฮีโร่สมบัตินะครับ โอเคครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ